ถุงยางยาคุมของเธอใช่ไหมน้ำนิ่ง แล้วที่มาสายหลับในเวลางาน กระทบกระเทือนงาน หน้าตาก็ดูเรียบร้อย ที่แท้ก็เด็กนั่งดิ้ง น้ำนิ่ง ดูซิแต่งตัวผมเผ้าก็ยุ่งเหยิง เธอเข้าใจไหมประชาสัมพันธ์ หน้าตาเป็นหน้าเป็นตาของบริษัท ทำตัวแบบนี้ได้ยังไง ไม่เรียบร้อยเอาซะเลยตั้งแต่เช้า ไปทำอะไรมาเนี่ย
พอดีรถหนูเสียค่ะ
อ้างนู่นอ้างนี่ประจำ กี่ครั้งแล้วเดือนนี้
หนูขอโทษจริงๆนะคะ แต่นี่มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ
เธอเป็นประชาสัมพันธ์น่ะอยู่หน้าออฟฟิศอยู่หน้าเคาน์เตอร์อะรู้ไหมเป็นจุดสำคัญแรกสุดที่จะต้องเจอลูกค้า แล้วถ้าเธอมาสายแบบนี้ลูกค้าเข้ามาจะเจอใครล่ะ คอยดูนะฉันจะออกใบเตือนให้เป็นครั้งที่สอง
หนูขอโทษนะคะ แต่ครั้งนี้หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ หนูขอโทษนะคะ หนูขอโอกาสอีกรอบนะคะ
โอกาสมันไม่ได้มีบ่อยๆนะ
ค่ะ
ถ้ามีอีกฉันจะออกใบเตือนให้
นางน้ำนิ่งมันโดนท่านประธานดุอีกละสมน้ำหน้ามัน
เธอจะไปสมน้ำหน้าเขาทำไม เขาออกจะน่าสงสารออกโดนท่านประธานต่อว่าสักขนาดนั้นอะ
น่าสงสารอะไรนางน้ำนิ่งอ่ะมันแค่กระแดะทำตัวเป็นคนเรียบร้อยที่จริงแล้วอ่ะมันเป็นคนแรดหวานเสน่ห์ไปทั่วออฟฟิศเนี่ย
ที่เธอว่าเขาอย่างนั้นอะเธออิจฉาเขาใช่ไหม
ฉันจะอิจฉามันทำไม ฉันน่ะมีดีกว่ามันตั้งเยอะ แกมันไม่รู้อะไรไม่ต้องมาพูดหรอก ฉันรู้จักมันดีกว่าแก
แหมแล้วเธอไปรู้อะไรมาล่ะเล่าให้ฉันฟังบ้างสิ
ทำไมต้องเล่าฮะ ไม่ต้องมาพูดเลยนะ เลิกได้แล้ว เลิกเชื่ออะไร มันทำอะไรก็เชื่อ
นี่ จะเถียงกันอีกนานไหม คุยแต่เรื่องคนอื่นเขาอะ นึกถึงงานของตัวเองก่อนไหม หรือว่าอยากจะคุยกันได้ เดี๋ยวฉันให้เขียนใบลาออกแล้วออกไปคุยกันข้างนอกเลยเอาไหม
เออไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ เกรงใจค่ะผู้จัดการ
ขอโทษครับผู้จัดการ
ขอโทษด้วยนะคะ
และงานที่ฉันสั่งอะ ส่งภายในวันนี้ด้วยนะ
ค่ะ
แก
โอเคนั่นแหละ นี่ที่ทำงานนะยะ ไม่ใช่ที่นอน
อืม
ผู้จัดการคะ
ว่าไงล่ะ
เมื่อกี้ ไอเดินผ่านแผนกประชาสัมพันธ์นะคะ เห็นน้ำนิ่งแอบหลับในเวลางานด้วยนะคะ แบบนี้ต้องโดนทำโทษนะคะผู้จัดการ
ไหนเอาเอกสารฉันมาสิ
เออแต่ว่าน้ำนิ่ง
เอกสาร
ค่ะ ไอไม่ได้เห็นแค่รอบเดียวนะคะ น้ำนิ่งอ่ะเขาเป็นแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ไม่รับผิดชอบในหน้าที่เลยค่ะ
อืมเอกสารนี้ใช้ได้ละ คุณกลับไปได้ละ
เออแต่ผู้จัดการคะ
เอ๊ะก็บอกว่าเอกสารมันใช้ได้แล้วไงคุณก็กลับไปทำงานของคุณได้แล้ว พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ค่ะ อะไรเนี่ย ทำไมไม่สนใจเลย ที่เราบ่นกับช็อปแค่นิดเดียว ก็โดนขู่จะไล่ออกละ นี่งีบหลับเลยนะ สองมาตรฐาน
ถุงยาง ของใครกัน
อ้าวท่านประธาน
ผู้จัดการ ถุงยางนี่ของใคร
ดิฉันก็ไม่ทราบอะค่ะท่านประธาน ใครกันนะเอามาวางไว้ที่นี่ได้
นั่นน่ะสิ ลูกค้าใครผ่านไปผ่านมาเห็นเข้าเข้าห้องน้ำดูไม่ดีเลยนะ
ค่ะ
จัดการให้ฉันด้วย ถ้ารู้ว่าเป็นของใคร บอกฉันด้วยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน ฉันจะหาคนที่เอามาวางไว้ที่นี่ให้ได้ค่ะ
ฝากด้วยก็แล้วกัน ของใครกัน วางไว้ตรงนี้
นี่ ของเธอ ทำอะไรมันรอบคอบหน่อยสิ นี่มันออฟฟิศนะ เดี๋ยวคนอื่นเขารู้หมดหรอกว่าเธอทำงานอะไร
ไม่มีใครรู้หรอกเจ๊ทำงานเยอะขนาดไหนมันก็ต้องเบลอร์บ้างแหละ เช้าก็ออฟฟิศ เย็นก็นั่งดิ้ง เจ๊ก็ส่งงานให้มันน้อยๆหน่อยสิ ฉันเหนื่อยละ
แหมทำเป็นพูดเยอะ เงินน่ะจะเอา งานน่ะไม่อยากจะทำ จะมากไปละ แล้วก็อย่าลืมล่ะ ให้มันรอบคอบมากกว่านี้ แล้วคืนนี้ฉันนัดเสียไว้ให้แล้วนะ เข้าใจที่พูดนะ
ค่ะ
รอบคอบหน่อยนัดเสีย หน้าตาก็ดูเรียบร้อย ที่แท้ก็เด็กนั่งดิ้ง ทำงานบังหน้าเหรอทั้งสองคน
เสียดื่มหน่อยนะคะ
อืม ดีเลยนะเนี่ยโอ้วันนี้น้ำนิ่งนี่ดูแลเสียดีมากเลยมามามา เอาตังค์ไปกินขนมก่อนป่ะอ่า
ขอบคุณค่ะเสีย เสียเนี่ยน่ารักจังเลยนะคะ
แหมน้ำนิ่งก็น่ารักไม่เบานะจ๊ะ
โอ้โห
เป็นไงพอใช้ไหม
อืม แต่หนูว่ามันไม่น่าจะพอใช้อะค่ะ
อื
นี่ยังไม่ได้ซ
มื้
อรองเท้าใหม่เลยค่ะเสีย
แล้วน้ำนิ่งอยากได้เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
อ่างั้นเอาไปอีกอ่ะ อ่ะเสียให้เลย
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะเสีย วันนี้ใจดีจังเลยนะคะ
น้ำนิ่งก็น่ารักเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย
ค่ะ
เออเสียว่าจะอยากชวนน้ำนิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าน้ำนิ่งจะไปได้ด้วยหรือเปล่านะ
ไปหลายวันไหมอะคะ พอดีหนูจะต้องลางานล่วงหน้าค่ะเสีย
เสียก็ว่าจะไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะ หนูพอจะไปเที่ยวกับเสียได้หรือเปล่า
จริงๆอะก็ไปได้นะคะเสีย แต่หนูว่าเงินมันไม่น่าจะพออะค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเงินอะเสียมีอีกเยอะ งั้นเดี๋ยวเสียกลับไปจองตั๋วเครื่องบินให้หนูเลยแล้วกัน
ได้เลยค่ะเสีย
โอเค
น่ารักจังเลยนะคะ
เอ้ย
น้ำนิ่ง คุณไม่อยู่หลายวันอ่ะ ผมคงคิดถึงคุณมากแน่ๆแน่เลย
น้ำนิ่งไปไม่นานหรอกจ้าน้ำนิ่งอ่ะต้องกลับไปดูแลยายที่ต่างจังหวัด ไปไม่กี่วันเอง
คุณอย่าไปนานนะ ถ้าคุณไม่อยู่อ่ะ ผมอ้างว้างแน่
ไม่ไปนานหรอกจ้าเพราะน้ำนิ่งรู้อยู่แล้วว่ามีใครบางคนคิดถึงน้ำนิ่งอยู่
ๆ ผมนี่แหละคิดถึงคุณเอง น้ำนิ่งเพิ่งซื้อใหม่เหรอ กระเป๋าสวยดีอะ
ใช่จ้ะน้ำนิ่งอ่ะเก็บตังค์ซื้อกระเป๋าใบเนี้ยหลายเดือนเลยกว่าจะได้มานะโอ้โหเข่าแทบทรุด
ช็อปภูมิใจแทนน้ำนิ่งด้วยนะ แต่เดี๋ยวช็อปไปทำงานแล้ว
โอเคเดี๋ยวน้ำนิ่งไปเข้าน้ำก่อนนะ ไว้เจอกันนะ
โอเค
สตรอเบอรี่นักนะนางน้ำนิ่ง กระเป๋าใหม่เหรอ ไหนดูซิว่า ถ้าฉันตกแต่งกระเป๋าของมันซะหน่อยอ่ะ มันยังจะกล้าไปอวดคนอื่นอีกไหม
เซ็นค่ะ
อะไรเนี่ยใบลา
ใบลาค่ะพอดีว่าจะไปญี่ปุ่นกับเสี่ยหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ เธอจะบ้าเหรอลางานอะไรตั้งหนึ่งอาทิตย์
จะเอาไหมคะเงินอะ ถ้าจะเอาก็ เซ็นค่ะ
เออ เซ็นก็เซ็นเดี๋ยวฉันต้องไปให้ประธานเซ็นต่อด้วยเนี่ย
จัดการเอกสารให้ได้นะคะ
อืมรู้แล้ว แล้วเนี่ย เอกสารเนี่ย ฉันฝากไปให้เสี่ยหน่อย คืนนี้แกมีนัดเสียไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ไปได้แล้วเดี๋ยวฉันไปจัดการให้เรื่องใบลาเนี่ย
รีบๆนะคะ
เออ
คิดอยู่แล้วเชียว ว่ามันรับงานเอ็นจริงๆด้วยมีเสียเลี้ยงถึงว่า ได้แต่ของแพงๆเสร็จฉันแน่อีน้ำนิ่ง ท่านประธานคะ คือไอ้บังเอิญเห็นผู้จัดการกับน้ำนิ่งอะค่ะ ส่งซองเอกสารอะไรให้กันก็ไม่รู้ค่ะดูลับล่อดูน่าสงสัยนะคะ บางทีอาจจะเป็นข้อมูลของบริษัทก็ได้นะคะท่านประธาน
ข้อมูลบริษัท
ใช่ค่ะท่านประธานลองตรวจสอบดูนะคะ แล้วก็ ไอเจอยาคุมในกระเป๋าน้ำนิ่งค่ะ เหมือนน้ำนิ่งจะรับงานเป็นเด็กเอ็นด้วยนะคะ
รับงานเด็กเอ็นเหรอ อืม ไอไปตามผู้จัดการกับ น้ำนิ่งมาหาฉันสิ
ได้ค่ะ
ยาคุม ถุงยาง ข้อมูล เข้ามาได้
ท่านประธาน ท่านประธานเรียกมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับเธอสองคน
เรื่องอะไรเหรอคะ
ผู้จัดการรู้ไหม ว่าน้ำนิ่งอ่ะมีอาชีพเสริมอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ถุงยางยาคุมของเธอใช่ไหมน้ำนิ่ง แล้วที่มาสายหลับในเวลางาน กระทบกระเทือนงานกระทบกระเทือนภาพพจน์องค์กร เป็นเพราะเหตุนี้ใช่ไหม
เอ่อ ผู้จัดการค่ะเป็นคนโยนงานให้หนูค่ะท่านประธาน
น้ำนิ่งเธอพูดอะไรออกไปเนี่ยฮะ ตัวเองผิดคนเดียวแล้วยังจะให้คนอื่นเขาผิดไปด้วยเหรอ
ผู้จัดการ เธอเองก็ร้ายไม่ใช่เบานะแอบเอาข้อมูลบริษัทไปขายลูกค้า ทำได้ยังไงฮะ
แล้วท่านประธานเอาหลักฐานมาจากไหนคะมากล่าวหาก็ลอยๆไม่ได้นะคะ
ฉันมีหลักฐานและฉันก็มีพยาน จะลาออกเอง ไล่ออกหรือว่าจะให้ดำเนินคดี คิดเอาเอง
แต่ท่านประธานคะนี่มันเป็นแค่ความผิดครั้งแรกเองนะคะและดิฉันก็ยังไม่ได้ถ่ายความลับให้กับลูกค้าเลยนะคะ
ความผิดครั้งแรกเหรอ
ท่าน ท่านประธานให้โอกาสเถอะค่ะ
โอกาสไม่ได้มีให้สำหรับคนทุจริตอย่างเธอ ออกไปซะ
เอ่อ ท่านประธานคะ จริงๆอ่ะหนูไม่ได้อยากจะเป็นเด็กเอ็นหรอกค่ะคือ หนูโดนเจ๊เขาส่งงานมาให้อะค่ะหนูก็เลยจำเป็นต้องรับงานนะคะ หนูขอโอกาสนะคะอย่าไล่หนูออกนะคะ
น้ำนิ่ง ฉันให้โอกาสเธอหลายครั้งแล้ว ใบเตือนเธออ่ะ มันก็ครบแล้วด้วย ออกไปซะ
ท่านประธานคะ
ออกไป
ช็อป
คุณไม่ต้องพูดหรอก ผมได้ยินหมดละ
แล้วให้ฉันทำยังไงอะ ฉันก็แค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นมีเงินใช้ อยากมีชีวิตที่สบายฉันทำผิดเหรอ
ผมสิผิดหวังในตัวคุณมากนะ
เงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมันไม่พอใช้หรอกนะสำหรับฉันอะ
คุณก็หางานทำอื่นสิที่ไม่ใช่แบบเนี้ยไม่ใช่เอาศักดิ์ศรีตัวเองมาขายแบบนี้ ผมรับไม่ได้
ช็อป